โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของลือลั่นสนั่นเมือง ใบนี้เป็นของเก่าเป็นของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ให้มามีเจ็ดสามก็เข้าสองตัวล่างตรงๆเลยนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยนะครับ แต่ย้อนให้ดูงวดเดียวนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลือลั่นสนั่นเมืองให้ชุดสองตัวมา มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ห้าสี่ เก้าสี่ และ ห้าหก นะครับ ก็เป็นชุดสองตัวบนล่างนะครับสำหรับข้อมูลนี้ก็มีทั้งหมด หก ชุดนะครับ ส่วนข้อมูลใบนี้นะครับเป็นชุดสองตัวล่างเน้นๆของลือลั่นสนั่นเมืองเหมือนกันนะครับ สำหรับข้อมูลนี้ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม และ สี่แปด นะครับเป็นชุดสองตัวล่าง เน้นๆและก็ให้ระวังเบิ้ล สามสาม อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมาอีกนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดี ใบนี้เป็นของเก่านะครับเป็นของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเสือตกถังพลังเงินดี ให้มามีสามเจ็ด เจ็ดสาม ก็เข้าเจ็ดสามสองตัวล่างตรงๆเลยนะครับ งวดก่อนก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่จะย้อนให้ดูแค่งวดเดียวนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสือตกถังพลังเงินดีให้เด่น เก้า รอง สี่ นะครับ จับชุดสามตัวมาให้นะครับ ก็จะมี สอง ห้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า หก สอง เก้า เจ็ด สาม สี่ หก สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ห้า และ สาม เก้า สี่ นะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ก็จะมี ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และ สี่ เก้า นะครับ ตัวเลขก็อาจจะเยอะหน่อย ก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่เราชอบนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของซื้อหวยยังโยม หรือว่าเลขเณรน้อยนะครับ ใบนี้เป็นของเก่าเป็นของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเลขเณรน้อยก็ให้เข้า ให้มามีห้าสามแปดนะครับ ชุดสามตัว ก็เข้าสามตัวบนตรงๆเลยนะครับ ชุดสองตัวตัดมาให้ก็มีสามแปดนะครับ ก็เข้าสองตัวบนตรงๆเหมือนกันนะครับ งวดก่อนก็เข้านะครับ ให้มามีสามเก้า ก็เข้าสองตัวล่างตรงๆนะครับสำหรับงวดก่อน แต่จะย้อนให้ดูแค่งวดเดียวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซื้อหวยยังโยมหรือว่าเลขเณรน้อยนะครับ ให้ชุดสามตัวมา มีหกห้าแปด กับห้าแปดเก้านะครับ ชุดสามตัวให้มาสองชุดเหมือนเดิมนะครับ ชุดสองตัวก็จะมีห้าแปด แปดเก้า และเก้าห้านะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูล ขอบคุณมากครับ